ฉันน่ะหมั่นไส้คุณกรณ์จริงๆเลยเอะอะก็มิวดีอย่างนั้นดีอย่างโน้นดีอย่างนี้
ใช่
อยากให้คุณหญิงเอ็นดูมันบ้างโถเอ้ยน่าเอ็นดูตายจะอ้วก
พูดถูกต้องเลยใช่ใช่ไอ้นางมิวเนี่ยมันร้ายกาจจริงๆเลยนะมันรู้นะว่าคุณหญิงเนี่ยตามใจคุณกรณ์มันก็เลยเอาคุณกรณ์มาบังหน้าคุณหญิงก็เลยทำอะไรมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฉันเนี่ยนะสมเพชคุณผู้ชายกับคุณหญิงจริงๆเลยนะ
ใช่
ไม่น่ามีลูกชายโง่ๆปล่อยให้นางมิวมาสวนสภาอยู่ได้
โอ้ยนี่แม่คุณตั้งหลักดีๆตั้งหลักดี
อุ้ยนะฉันขอโทษนะฉันขอโทษขอโทษ
นี่ ฉันจะเอาคลิปเสียงที่แกด่า
สมน้ำหน้า
นี่อีกไหนทำไมไม่รับเรา
รับได้ไงมีแต่กระดูกล้วน
หน้า
ต่อ ฉันจะเอาคลิปเสียงที่แกด่าเจ้านายเนี่ยนะไปให้คุณหญิงฟัง <laughs> คุณหญิงจะได้รู้ไงว่าสันดานแกเนี่ยมันเลวยังไง
ๆก็ได้ แต่แกต้องทำให้พวกฉันพอใจเข้าใจป่ะ
เข้าใจได้ทำได้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย
อีกหนึ่งคลิป
อย่าดึงเยอะเดี๋ยวบ้าง
เฮ้ย
นี่ยังไม่สะอาดเลยตรงนี้ขยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยทำไมไม่กวาด อ๋อกดแล้วถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปเอาดิ ถ่ายคลิปด้วย
โอ้โห นู่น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 มดเต็มเลยจับมดเลยจับมดเลย จับมดเลย
ได้อีกคลิป
เอาดูให้มันเร็วๆให้มันดูขมักเขม้นดูมัน
เร็วไม่ไหวแล้วเหนื่อย
อะไรนางแต้วทำงานแค่นี้ก็เหนื่อยก็ไม่ไหวซะแล้วมันเก่งแต่ปากนี่แกเนี่ยฮะ
ใช่ตัวเท่าช้างแรงเท่ามดเนี่ยนะ
ดู
อะไรกันนักหนาเนี่ยทำไมต้องไปด่าไปว่ามันด้วยมันก็ทำคนเดียวงกงกเองไม่เห็นหรือไงไปช่วยมัน
แกน่ะควรจะไปช่วยแหมทีทุกเรื่องนี้เห็นดีเห็นงามกับมันทุกอย่างแล้วทำไม
ไม่ได้ขี้
ไม่มีอะไรทำกันหรือไง ขี้เกียจจังพวกเราเนี่ยฮะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชายขาคือว่า
เดี๋ยวก็หักเงินเดือนให้หมดเลย
ว้าวโอ๊ยมันไม่เกี่ยวหรอกไปว่าไปสิ โอ๊ยขอโทษนะคะ
โหนางแต้ว นี่แกมันขี้เกียจจริงๆเลยนะฉันเห็นแกถูห้องนี้ตั้งเป็นชาติแล้วยังไม่เสร็จอีกเหรอ นี่ขึ้นไปเตรียมน้ำอุ่นให้ฉันหน่อยเร็ว
อะไรนะคะคุณหญิง
ก็ไปเตรียมน้ำอุ่นไงไม่ได้ยินเหรอหูไม่ได้ยินหรือไงฉันจะอาบน้ำแล้วแกไปถูหลังฉันด้วย แล้วด่วนด้วยนะฉันเครียดอยู่ จะไล่หนังหมิวก็ไล่ไม่ได้ไอ้เรื่องมีชู้มันก็รอดไปอีกเว้ย
ได้ค่ะคุณหญิงค่ะ จะให้ตาไปผสมน้ำอุ่นตุ๋นโจ๊กของน้ำพริกที่ไหนก็ได้ค่ะเต้ายอม
อย่าทำให้ฉันเสียใจ ช่วยเข้าใจฉันวันที่ฉันน้อยใจ วันที่ไม่มีเหตุผลก็ขอให้ยอมให้โทษให้ได้อยู่ข้างๆฉัน